รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และผู้ติดตามของเฮฮาวันพีชทุกๆท่านนะฮะ
วันนี้ก็ถึงวันที่เราต้องมาจับรางวัลกันแล้วนะครับ เอ่อวันนี้ผู้โชคดีของเราก็จะมีถึงสามท่านนะที่จะได้เอ่อโดฟลามิงโก้ อืมตัวแรก โบอาแฮนคล็อก อืม แล้วตัวสุดท้ายคือพี่ตาเหยี่ยวมิฮอกของเรานั่นเองนะฮะ อ่ะ คือ จับสามตัวนะฮะ แต่ วันนี้ก็มาแบบ อ่ะเหนื่อยมากครับทำงาน ก็วันนี้ก็จะมาแจกให้น้องๆก็แล้วกันนะฮะ แล้วอีกอย่างครับ วันนี้ คือผม ยังมีกิจกรรมอีกเยอะฮะ แต่ว่าขอ ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ต่อไปเวลาจะแชร์ครับ เปิดสาธารณะนะครับ อย่าเปิดเฉพาะเพื่อน เพราะทางเราจะมองไม่เห็นโพสต์ของท่านครับ และก็จะเห็นโพสต์เดิมๆของเพื่อนไม่กี่คนนะฮะ อ่า แชร์เยอะนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นโพสต์เลย เพราะว่าไม่เปิดสาธารณะครับ อ่า แล้วก็ ต่อไปขอแจ้งนิดนึงนะ ต่อไปผมขอแจ้งเรื่อง อ่า จะทำสองเวอร์ชันนะ ทำภาษาใต้ด้วย อ่า สำหรับคนที่ชอบ ภาคใต้ก็ กดข้ามไปดูตอนหลังๆได้เลยนะฮะ ส่วนคนที่ชอบภาคกลางก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยฮะ ก็ต่อไปจะมีสอง part ครับ ไม่ใช่สอง part หรอก part เดียวครับ มีคลิปหนึ่งแต่ว่า แบ่งเป็นสองตอน ตอนข้างหลังสุดจะเป็นตอนพิเศษที่พูดใต้นะฮะ อ่ะ แล้ว วันนี้ก็มาจับรางวัลดีกว่านะ กล่องซะใหญ่เลย อ่ะ เรามาจับกันดีกว่าฮะ อืม อ่าครับ ใบแรกนี้ขอเปิดนะฮะ ตอนแรกที่ผมจะแจกขอแจกเป็นโดฟลามิงโก้ก่อนนะฮะ อ่ะ แกะแมะ แกะ แกะแม็กนะครับ คือทาง ทางเราจะไม่ได้โกงใครนะฮะ อ่ะ โดึงเลยดีกว่า เสียเวลา คนแรกที่ได้รับ เอ่อโดฟลามิงโก้ผู้โชคดีก็คือ คือ อ่ะ นี่นะฮะ เห็นได้ชัดนะฮะ ปอนรีเซ็ต อ่ะ น้องปอนรีเซ็ต ติดต่อพี่หลัง หลังไมค์ด้วยนะฮะ ติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจนะฮะ โดฟลามิงโก้ฮะ อ่ะ คนที่สอง รับโบอาแฮนค็อกไปนะฮะ คนที่สองที่จะได้รับคือ อ่ะ อ่านไม่ค่อยออกอะ รู้สึกจะชื่อ จิรัฐา ปัญญาวุฒิ อ่า ใช่หรือเปล่าก็ติดตามผม ติดต่อผมหลังไมค์ด้วยนะฮะ อ่า คนที่สามนี่ อ่ะ เยาเยาหน่อย เขย่าเขย่าหน่อย อ่ะ เขย่าอีก อ่า อ่ะ คนนี้ครับ ชื่อเฟซ ไอ้แบงค์นั่นแหละ อ่ะ ติดต่อผมที่แชทด้วยนะครับ เห็นคลิปนี้ แต่ถ้าแจกแค่ แจกแค่สามตัวก็น้อยเกินไปนะ คนที่สามนี้ได้นี่นะฮะ ทาฟา ไอ้ทาฟาก้า ผมมือละ ได้ตาเหยี่ยวมิฮอกนะ อ่ะ ถ้าแจกแค่สามตัวก็คงจะน้อยไปใช่ไหมครับ อ่ะ วันนี้ก็แจกเพิ่มอีกสองตัวแล้วกันนะฮะ อ่ะ คนต่อไปก็คือ บัตโทโลมิวคุบะครับ อ่ะ จับเลยนะ อ่ะ เอ่อ น้องคนเดิมครับ น้องปอนรีเซ็ต เออ ไม่นับนะฮะ ไม่นับ อ่ะ ติด อ่ะ ติดนิ้วมา เอาอันนี้แล้วกัน ชื่อ อ่ะ ไม่เข้าใจทำไมต้องมีภาษาอังกฤษเยอะเหลือเกิน ชื่อเฟซ ปาปายาดา จันแก้วนะครับ ไม่แน่ใจครับว่าจันแก้วหรือว่า ว่าจันเกล้า อ่ะ นี่นะฮะ ติดต่อผม หลังไมค์ด้วยนะครับ เห็นโพสต์นี้แล้ว อ่ะ คนนี้ได้บาโทโลมิวคุมะไปนะฮะ ส่วนคนสุดท้าย เขย่าเขย่าโดยเขย่าเขย่าโดย อืม ชื่อเฟซ อ่านไม่ออกฮะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกัน แต่รู้สึกนามสกุลออุไรฮะ อ่า ยังไงก็ติดต่อมา ในแชทด้วยนะครับ ส่วนของรางวัลนี้จะจัดส่งให้ในวัน พฤหัสนี้นะ จะจัดส่งในวันพฤหัสนี้ ไม่ส่ง อีเมลนะครับ ไม่มีตังค์ <laughs> อ่า แล้วก็ ฝากติดตาม channel ด้วยนะครับ ต่อไปก็ยังมีอีกครับ ก็จะแจก ก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ ต่อไปก็อย่าลืมติดตามผมทุกๆคลิปเลยนะ ให้ทางที่ดีผมอยากให้ได้วันละหนึ่งแสน หนึ่งแสนวิวเลยฮะ อ่า แต่ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ขอเพื่อนๆติดตามผมก็พอฮะ ก็ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังเรียนอยู่ก็อย่านอนดึกนะครับ ขอโทษด้วยที่ลงคลิปช้า เพราะผมเพิ่งกลับมาจากทำงานเนี่ยเหนื่อยมาก ขอโทษด้วยนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะลืมบอกครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะเอ่อติดต่อผมได้ที่แฟนเพจนะ ส่วนแฟนเพจผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ